คือเราเป็นมือกล้องห้ามแบก ห้ามแบกให้แม่บ้านแบกคนเดียวนะครับเพราะว่า <laughs> เราเป็นมือกล้องถ้าเราแบกแล้วใครจะถ่ายอ่ะไม่มีคนถ่ายนะ ไม่มีคนถ่ายนะครับก็เลยให้แม่บ้านแบกเลยนะครับ ลูกมันยังไม่สุกดีครับ เอาน้อยเอาน้อยพอ เอานิดหน่อย มันยังไม่หวานเต็มที่ นี่ต้นสูงมากครับดูฮะสูงมากเลยนะครับ ถ้าสูงกว่านี้ไม่ขึ้นแน่นอนนะครับ นี่ดูเกาะแน่นเลยนะครับโชคดีที่ได้แม่บ้านไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะครับ ถ้าแม่บ้านสูงนี่ ทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ
ขึ้นยาก
หยอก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 ถ้าแม่บ้านสูงเนี่ยขึ้นยากนะโชคดีแม่บ้านไม่ค่อยสูงนะครับ เอาไปดู เราขึ้นลำใหม่นะครับ เดี๋ยวให้แม่บ้านขึ้นเนาะ ให้แม่บ้านขึ้นเดี๋ยวผมอยู่ข้างล่างดีกว่า <laughs> แบบว่า ขึ้นสูงไม่ได้นะ เป็นโรคกลัวความสูง เดี๋ยว ต้นลำไมต้นลำไม พี่น้องเราที่อยู่ทางภาคอื่นนะนอกเหนือจากภาคใต้นะอาจจะไม่รู้จักนะว่าต้นลำไมเป็นแบบไหนนะครับ เรามาดูนะครับ พอดีวันนี้เราจะไปทำบุญนะเราทำบุญแล้วก็เราเอาไปฝาก ใคร ฮะ ฝากแม่ย่า ฝากแม่ย่า ฝากน้องเขยน้องสะใภ้ โอ้วันนี้ พาแม่บ้านเข้าสวนยางอีกแล้วนะครับ เข้าสวนยางอีกแล้วนะครับแต่ว่าไม่ได้มากรีดยางเนาะ เรามาขึ้นลำไม้นะครับ ไหนต้นอยู่ไหนต้น ถึงแล้วนะครับ นี่ครับ ต้นละไมครับโอ้โชคดีมากๆเลยนะครับดู ต้นไม่ใหญ่นะครับต้นไม่ใหญ่นะครับ อ๋อต้นขนาดนี้ก็ ถือว่าลูกเยอะนะครับต้นเล็กมากนะครับดูฮะ อย่างนี้ก็โชคดีเลยนะครับทีแรกจะให้แม่บ้านขึ้นเนาะ <laughs> ถ้าต้นใหญ่ให้แม่บ้านขึ้น <laughs> นี่อันนี้นี่ต้นเล็กนะครับแต่ว่าลูกดกนะครับลูกดกนะครับ คือวันนี้โชคดีนะโชคดีว่าต้นมันเล็ก ดูฮะ <laughs> ต้นมันเล็กนะครับไม่ใหญ่แล้วก็ต้นไม่สูง ทีแรกว่าจะให้แม่บ้านขึ้นนะ อันนี้เดี๋ยวขึ้นเองขึ้นเอง <laughs> ถ้าต้นใหญ่ต้นสูงให้แม่บ้านขึ้นแต่ว่าอันนี้ต้นมันเล็กขึ้นเอง <laughs> ขึ้นเองนะครับ ทำไมครับเดี๋ยวดูนะ ดูฮะถึงแล้วนะครับ <laughs> เอาลูกได้แล้วถึงแล้วนะครับเดี๋ยวขึ้นอีกหน่อยนึงนะครับ เอาให้ดูด้านบนดีกว่า ดูแบบใกล้ชิดนี่ครับลูกละไมนะครับ หน้าตาแบบนี้นะครับลูกละไมนะครับ อันนี้สดๆจากต้นเลยนะครับนี่อยู่บนต้นเลยนะครับ มีใครเคยเม้นในลูกละไมนะครับแล้วว่าเป็น เหมือนลูกอะไรเนาะ ลูก อะไรเนาะจัมปูลิงหรือเปล่าอ๋อไม่ใช่จัมปูลิงนะครับ นี่ฮะลูกละไมครับ นี่ครับลูกละไมครับ สดๆเลยนะครับตอนนี้อยู่บนต้นเลยอยู่บนต้นเลยนะครับ โชคดีต้นมันเล็กเนาะถ้าต้นใหญ่ไม่ขึ้นแน่นอนนะครับ ลูกมันยังไม่สุกดีครับ เอาน้อยเอาน้อยพอ เอานิดหน่อย มันยังไม่หวานเต็มที่เนาะใช่ไหม
ใช่
มันยังไม่หวานเต็มที่เอานิดหน่อยพอ นี่ต้นสูงมากครับดูฮะสูงมากเลยนะครับ ถ้าสูงกว่านี้ไม่ขึ้นแน่นอนเลยครับนี่ดูเกาะแน่นเลยนะครับ เกาะแน่นเลย เนาะ กลัวความสูงนะครับ โชคดีที่ได้แม่บ้านไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะครับ ถ้าแม่บ้านสูงนี่ ทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ
ขึ้นยาก
หยอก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 ถ้าแม่บ้านสูงเนี่ยขึ้นยากนะโชคดีแม่บ้านไม่ค่อยสูงนะครับ โอ้ เดี๋ยวพักเหนื่อยก่อน คือลูกมันยังเล็กอยู่ ยังเล็กอยู่ ดูฮะ ยังคือสุกแล้วแหละแต่ว่ายังไม่สุกเต็มที่มันยังไม่หวาน นะก็เลยเสียดายนะไม่ต้องเอาเยอะเอานิดหน่อยพอนะครับ นะดูฮะ นี่ครับ นี่ลูกละไมครับ คือมันยังไม่หวานนะเพราะว่ามันยังไม่โตเต็มที่นะครับ แต่ก็ถือว่ากินได้แล้วแหละนะครับกินได้แล้ว แต่ถ้าเอาเยอะๆเดี๋ยวกินไม่หมดนะ เดี๋ยวกินไม่หมดนะครับเอานิดหน่อยพอนะครับ เอากลับบ้านแล้วนะครับได้แล้วนะครับลูกละไมประมาณ ถึง10 โลไหม ประมาณกิโล เอา 7-8 โล 7-8 โลนะครับ คือเราเป็นมือกล้องห้ามแบก ห้ามแบกให้แม่บ้านแบกคนเดียวนะครับเพราะว่า <laughs> เราเป็นมือกล้องถ้าเราแบกแล้วใครจะถ่ายอ่ะไม่มีคนถ่ายนะ ไม่มีคนถ่ายนะครับก็เลยให้แม่บ้านแบกเลยนะครับ อย่างนี้เขาเรียกทูนหัวใช่ไหม ทูนหัวทูนหัวแบบนี้เขาเรียกทูนหัวนะครับ